สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 12 มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าที่ 12 มีนาคมปี 2568 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันรักษาระดับจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 46,450 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 46,550 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 33.775 ถึง 33.976 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ Gold spot ช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสลับขึ้นลงโดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 2,880.400 ถึง 2,915.490 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์โดยได้รับแรงหนุนจากทิศทางการปรับตัวลงของค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจากความกังวลที่เพิ่มสูงขึ้นต่อผลกระทบด้านเศรษฐกิจของสหรัฐจากนโยบายของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจากมาตรการภาษีศุลกากรครั้งใหม่ต่อประเทศคู่ค้าขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐไม่ได้ปฏิเสธแนวโน้มที่เศรษฐกิจสหรัฐอาจเผชิญกับภาวะถดถอยนักลงทุนจึงเพิ่มความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.75% ถึง 1% ภายในปีนี้ ปัจจัยที่กล่าวนะคะกดดันค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนอกจากนี้นะคะค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมจากแนวโน้มการปฏิรูปทางการคลังของเยอรมนีส่งผลให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้น กดดันดอลลาร์เพิ่มเติมขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาการเปิดเผยดัชนี CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่จะประกาศในวันนี้เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าที่ 12 มีนาคมปี 2568 อ้างอิงราคาของวันที่ 11 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าที่ 12 มีนาคมปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 46,450 บาท ขาย 46,550 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 45,616 บาท 44 สตางค์ขาย 47,350 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 11 ราคาคงที่แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดมานะคะขอบคุณค่ะ